บทอ่านจากพระวรสารนักบุญยอห์น บทที่สิบสี่ ข้อหกถึงสิบสี่ เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสตอบโทมัสว่า เราเป็นหนทางความจริงและชีวิต ไม่มีใครไปเฝ้าพระบิดาได้นอกจากผ่านทางเรา ถ้าท่านทั้งหลายรู้จักเรา ท่านก็รู้จักพระบิดาของเราด้วย บัดนี้ท่านก็รู้จักพระบิดาและเห็นพระองค์แล้ว ฟีลิปทูลว่า พระเจ้าข้าโปรดทำให้พวกเราได้เห็นพระบิดาเถิดเท่านี้ก็พอแล้ว พระเยซูเจ้าตรัสว่าฟีลิปเอ๋ย เราอยู่กับท่านมานานเพียงนี้แล้ว ท่านยังไม่รู้จักเราอีกหรือ ผู้ที่เห็นเราก็เห็นพระบิดาด้วย ท่านพูดได้อย่างไรว่าโปรดทำให้พวกเราได้เห็นพระบิดาเถิด ท่านไม่เชื่อหรือว่าเราดำรงอยู่ในพระบิดา และพระบิดาทรงดำรงอยู่ในเรา วาจาที่เราบอกกับท่านทั้งหลายนี้ เราไม่ได้พูดตามใจของเรา แต่พระบิดาผู้สถิตในเราทรงทำกิจการของพระองค์ ท่านทั้งหลาย จงเชื่อเราเถิดว่า เราดำรงอยู่ในพระบิดาและพระบิดา ก็ทรงดำรงอยู่ในเรา หรืออย่างน้อย ท่านทั้งหลาย จงเชื่อเพราะกิจการเหล่านี้เถิด เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าผู้ที่เชื่อในเราก็จะทำกิจการที่เรากำลังทำอยู่ด้วย และจะทำกิจการ ที่ใหญ่กว่านั้นอีก เพราะเรากำลังจะไปเฝ้าพระบิดา สิ่งใดที่ท่านทั้งหลายขอในนามของเรา เราจะทำสิ่งนั้นเพื่อพระบิดาจะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ในพระบุตร ถ้าท่านทั้งหลายขอสิ่งใดในนามของเรา เราจะทำให้